ถ้าคุณเป็นแฟนฟอร์มูล่าวันนะครับ หรือเคยดูการแข่งขันผ่านจอทีวีมาบ้าง เชื่อเลยว่าคุณต้องเคยเห็นรถยนต์คันหนึ่งนะครับ ที่ไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่รถแข่ง มันไม่ใช่รถทีม แต่มันคือรถที่ออกมาวิ่งนำหน้า แถมยังมีไฟกระพริบอยู่ด้านบน ค่อยๆวิ่งไปเหมือนกับพานักแข่งทั้งหมดนะครับลดความเร็วลง รถคันนั้นก็คือเซฟตี้คาร์นั่นเองครับ ย้อนกลับมาในยุคแรกของฟอร์มูล่าวันนะครับในช่วง 1950 ยังไม่มีเซฟตี้คาร์นะครับ ตอนนั้นนะครับการแข่งขันยังค่อนข้างดิบ และไม่มีมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีพอ อุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากนะครับ และหลายครั้งนะครับก็เกิดเหตุการณ์เศร้าที่มีนักแข่งหรือเจ้าหน้าที่เสียชีวิตเลยก็มีนะครับ สิ่งที่ทำได้ในตอนนั้นนะครับ นั่นก็คือแค่โบกธงเตือน หรือลงธงแดงเพื่อหยุดการแข่งขันไปเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่วิธีที่ยืดหยุ่น หรือมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับเซฟตี้คาร์แบบจริงจังนะครับ ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1973 ในรายการแคนาเดียนกลางปีนะครับ ที่สนามโมสปอร์ตพาร์คประเทศแคนาดานะครับ ตอนนั้นนะครับเกิดอุบัติเหตุใหญ่ระหว่างการแข่งขันทำให้ต้องมีการควบคุมความเร็วของรถในสนามทันที ทางผู้จัดนะครับจึงเลือกใช้ Porsche 914 มาเป็นเซฟตี้คาร์นำขบวนเพื่อควบคุมสถานการณ์นะครับ แต่ปัญหาก็คือมันยังไม่มีระบบกำกับลำดับรถที่แม่นยำทำให้เกิดความสับสน และการแข่งนะครับก็จบลงแบบงงๆ มีปัญหาเรื่องใครควรได้อันดับไหนกันแน่ครับ หลังจากนั้นนะครับผมไอเดียเรื่องเซฟตี้คาร์นะครับก็ยังคงอยู่ แต่ยังไม่ถูกใช้ต่อเนื่องจนกระทั่งปี 1993 นะครับ FIA นะครับผมซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลการแข่งขันฟอร์มูล่าวันทั่วโลก ได้บรรจุการใช้เซฟตี้คาร์อย่างเป็นทางการไว้ในกติกา F1 ครับ รถเซฟตี้คาร์ที่ใช้ตอนนั้นนะครับก็คือ Fiat Tempra ซึ่งฟังดูธรรมดามากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับรถแข่ง F1 แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของระบบความปลอดภัยยุคใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับในปี 1996 Mercedes-Benz นะครับผมก็เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลัก และกลายเป็นผู้ผลิตเซฟตี้คาร์อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 20 ปีครับ เริ่มตั้งแต่รุ่น Mercedes-Benz C36 AMG จนมาถึงรุ่นใหม่ๆอย่าง Mercedes-Benz GTR และ GT Black Series นะครับ ที่ใช้ในช่วงปี 2020 จนถึง 2021 นะครับ ตัวรถเซฟตี้คาร์จริงๆแล้วนะครับ ต้องแรงครับ ไม่ใช่แค่นำขบวนเฉยๆ เพราะมันต้องวิ่งเร็วพอที่จะให้รถ F1 ตามหลังไม่เสียอุณหภูมิของยางและเครื่องยนต์ครับ หากช้าเกินไปนะครับ ยางจะเย็น เครื่องจะเย็น และนั่นอันตรายมากครับ เมื่อต้องกลับไปแข่งต่อในความเร็วสูงสุดครับ อย่าง Mercedes AMG GT Black Series นะครับ มีแรงม้า 730 แรงม้า ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 3.2 วินาที เรียกได้ว่าแรงพอตัวกันเลยทีเดียวครับ แล้วใครล่ะที่ได้ขับเซฟตี้คาร์ เขาคนนั้นนะครับก็คือ Bernd Mayländer อดีตนักแข่งชาวเยอรมันที่ได้รับการแต่งตั้งจาก FIA ให้เป็นคนขับ Safety Car อย่างเป็นทางการนะครับ ตั้งแต่ปี 2000 เขาคือผู้ควบคุมทุกจังหวะของรถนำขบวน ต้องมีการสื่อสารกับ Race Director ตลอดเวลา เพื่อประเมินสถานการณ์และตัดสินใจว่าอยู่ในสนามนานแค่ไหน หรือจะออกจากสนามเมื่อไหร่นะครับ เวลาที่ Safety Car มานะครับผม รถทุกคันในสนามต้องหยุดแซงทันทีครับ และวิ่งเรียงกันตามลำดับ ตอนที่เกิดเหตุการณ์นะครับ บางครั้งนะครับ รถที่นำอยู่แทบจะเสียเปรียบเลย เพราะความห่างที่เคยได้เปรียบจะหายไปทันที เหมือน reset เกมเลยครับ และนี่คือจุดที่ทีมต่างๆนะครับ เริ่มเล่นกลยุทธ์กัน เช่น รีบเข้า pit ตอนที่ Safety Car ออกมา เพราะการเข้า pit นะครับในช่วงเวลานั้นจะเสียเวลาน้อยกว่าช่วงแข่งปกติครับ และมี Safety Car อีกรูปแบบนะครับที่เรียกว่า Virtual Safety Car หรือ VSC เปิดตัวในปี 2015 นะครับ หลังอุบัติเหตุของจูเบงกี้นะครับ ที่ทำให้เกิดคำถามว่าการส่งรถ Safety Car ลงสนามอาจจะไม่ทันเวลาครับ หรืออาจจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับ ในกรณีที่ไม่รุนแรงมากนะครับ FIA จึงคิดระบบที่สั่งให้รถทุกคันลดความเร็วลง พร้อมกันผ่านระบบ Telemetry นะครับ โดยไม่ต้องมีรถนำลงสนามจริงๆ นักแข่งนะครับจะเห็นเวลานับถอยหลัง และสัญญาณเตือนบนพวงมาลัย และต้องขับให้ความเร็วเฉลี่ยไม่เกินค่าที่กำหนดในแต่ละ segment ครับ อีกหน้าที่หนึ่งนะครับของ Safety Car ก็คือ มีหน้าที่นำขบวนในช่วง Formation Lap หรือรอบวอร์มก่อนแข่งขันนะครับ ซึ่งนักแข่งนะครับจะใช้เวลาวอร์มยาง วอร์มเบรก และทดสอบระบบของรถ ก่อนจะกลับมายังจุดสตาร์ทเพื่อเริ่มการแข่งขันจริง Safety Car นะครับจะนำหน้าและเข้า pit lane ทันทีเมื่อจบรอบนั้นครับ ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมานะครับ เราได้เห็นการใช้ Safety Car จาก 2 แบรนด์หลักก็คือ Mercedes AMG และ Aston Martin นะครับ โดย FIA นะครับสลับกันใช้ขึ้นอยู่กับสนาม หรือข้อตกลงในแต่ละปี รถ Aston ที่ถูกใช้ก็ไม่ธรรมดาครับ เช่น Aston Martin Vantage F1 Edition ที่แรงม้าแตะ 528 แรงม้า พร้อมแต่งพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิวัฒนาการ Safety Car จากรถบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ไปสู่รถพิเศษที่กลายเป็นผู้ควบคุมสนามแข่ง ที่มีอิทธิพลอย่างมหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย กลยุทธ์การแข่ง หรือแม้แต่การชิงจังหวะในช่วง pit stop ทุกครั้งที่ไฟสีเหลืองบนหลังคารถคันนั้นเริ่มกระพริบนะครับ มันคือสัญญาณให้ทั้งโลกชะลอความเร็วลง และเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน race นั้นๆครับ เพราะในโลกของความเร็วระดับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องรอง แต่คือรากฐานของความเป็นมืออาชีพ และ Safety Car นะครับก็คือฮีโร่เงียบๆ ที่ทำให้โลกของ F1 ดำเนินต่อไปได้อย่างมีระเบียบและยุติธรรมครับผม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ